ก่อนค่อยไปเอาลงนี่
ครับสวัสดีครับ
แก็บเขา จะได้ลายจะสวย พี่น้องมีการทำป่ะ
นี่ก็ ขัดมา2 วันแล้วไม่ขาวสักทีครับ ชุดฝาเนาะ วันนั้นก็ถอดชุดคลัตช์วันนี้ก็
ฝาบน มันเป็นอะไรในช่างเป็นอะไร
มันไม่ขาว
โอ้จะให้มันขาวไม่มีคราบน้ำมัน
เห็น เขาทำเครื่องแล้วเขาเครื่องเขาขาว
โอ้
เราก็อยากจะขาวบ้าง
ฝาหอยนินไปไงวะไม่เห็นเลยวะ เห็นไหม
เสื้อ
เออเสื้อ
ก็อยู่นั่นแหละ
เหรอ
อยู่ในถัง รวมๆที่ผมเก็บคาบูอ่ะ
เออว่าจะ นั่งให้มันขัดไว้มันกลัวมันใช้
โหเมื่อตอนเที่ยงคุณเอาผ้าทรายขัดตรงนี้เหรอวะ
ใช่นี่รอยขัด ไม่เนียนเนี่ย ก็ ครับผมก็รับยิงทรายอยู่นะ เดี๋ยวผมไปยิงมาตัวนี้เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูว่า ยิงแล้ว จะดูสวยขนาดไหน จะดูเนียนไหม
สวยสวยสวย
ก่อนเราก็พัน
ที่อยู่นี่เหรอ
ขี้เกียจถอดเราก็พัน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 ไว้
เอามันไปใส่แล้วบ่
ตัวไหนเป็นรูเป็นอะไรเราก็ปิด
ลูกพี่ลูกน้องก็ไปหาเจ้าทั้งคนละ
เป็นรูก็ปิดไว้นะครับ ไม่ให้ทรายมันเข้า เดี๋ยวรูจะบาน ไอ้พวกนี้ก็น็อตก็ถ้าใครบ่งออกได้ก็เอาออกครับ แต่ผมขี้เกียจเอาออก ผมก็พันไว้
งานเร่งงานเร่ง งานช่างอย่างเงี้ย
เริ่ม เริ่มเดือนหน้าใช่ปะ
เออมันเริ่มวันที่ 1 เดือนหน้า
อันนี้หัวเทียนผมก็
อาทิตย์นี้ก็ได้ได้อาทิตย์นี้
ใส่หัวเทียนไว้แล้วก็พันไว้
ได้อาทิตย์เดียวได้แต่อาทิตย์นี้
นี่ฝั่งนี้เป็นไอ้ หน้าสัมผัสที่ต้องเรียบนะครับ เราก็ เอาเทป หนังไก่แปะไว้แปะไว้แปะแปะแล้วก็ไม่ต้องมายิงเน้นส่วนนี้นะครับ นี่คือเบ้าฝาวาล์วอะไรต่างๆนี่อย่ายิงโดน เดี๋ยวมัน
ถ้าเป็นของลูกค้าเราจะมีแผ่นพรีเมียมปิดนี้ให้ <laughs> อุ้ยบอกคือตาย
รับยิงตัวเท่าไหร่เดี๋ยวผมตอบไว้ในคลิปนะ แต่ว่าตอนนี้มารีวิวก่อนว่าผม พันไว้อย่างนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วก็สภาพแบบนี้นะครับ สภาพดำๆเดี๋ยวผมยิงแล้วจะมาถ่ายให้ดูว่าขาวขนาดไหน
เอาแล้วลุงน้อง
ไป เดี๋ยวไปยิงก่อน50 กว่า ครับนี่ยิงเสร็จแล้วครับวันนี้ จากเมื่อวาน เทียบกับเมื่อวานดำๆเนาะ ไง ออกหมดแล้ว ข้างล่างนี้ดำๆนี้ไม่ยิงครับมันอยู่ข้างล่างไม่มีใครมองหรอก ไม่มีใครมุดไปมองหรอกข้างล่าง
สวัสดีครับ
นี่ครับ รับยิงนะครับ ตัวละ100อันนี้ฝาตัวละ100เสื้ออีก100
120ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ค่ายิงตัวละ100แต่ว่าค่าส่งมาส่งกลับ คุณออกเอง <laughs> ออกค่าส่งเองนะครับ เสื้อ100ฝา100หรือเอางี้กันเสื้อฝามาเอา150นะครับ ติดต่อได้แต่ผมทิ้งเบอร์ไว้ แล้วก็
ใต้เพจ
แข้งตระกูล ถ้าจะทำสีนะครับ ก็ชิ้นใหญ่ก็ 200 ชิ้นเล็กก็ตัวละ 100 ครับ ใครสนใจก็โทรมาหาได้ครับ เดี๋ยวส่งที่อยู่ให้นะ ช่องทางการติดต่อ ก็ขาวประมาณนี้แหละ จะเอาขาววิ้งวับก็ได้ แต่ว่ามันก็กินเนื้อของคุณไปเยอะ อันนี้เราก็ห่อแล้วก็ยิง นี่ครับ ชุดข้างบน ได้อยู่นี่ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละครับ เอามาให้ดูก่อนกับหลังยิงเนาะ